กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADSV24 กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาทำ reaction นะครับผมนะของวง aespa กันอีกแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น teaser แล้วนะครับผมนะก็คือเมื่อคืนนี้ปล่อยมาตอน4 ทุ่มใช่ไหมแต่ว่า ผมคือมือถือมันไม่เตือนนะคุณผู้ชมนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ทำช้ามากๆนะเนื่องจากผมไปโรงเรียนด้วยแหละโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่ม reaction กันเลยนะครับผม let's go นะครับผมนะผมว่าปังนะคุณผู้ชม Black Mamba ดูจากเพลงก็คือแบบ โว้ เฮ้ย เดี๋ยว intro จริงๆไม่ถึง20วิอ่ะคุณผู้ชม ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ อันนั้นก็จะเป็นงูใช่ไหมหนิงหนิง เอลินะ โอ้ โอ้ my god สวยมากคุณผู้ชมน่ารักมากเลยอ่ะ ปังคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับผมยังไงก็ปังแล้วนะเชื่อผมแน่นอนเพลงนี้ปังแน่นอนนะของวง aespa นะครับผมนะก็เพลงชื่อว่า Black Mamba นะครับผม คือแบบแค่ teaser ก็คือแบบรวมทั้งน่ารักรวมทั้งแบบความฮอตอะคุณผู้ชมแบบ ยิงปืนแบบพึ่ง แล้วคือท่าเต้นก็คือแบบว่า อ๋อเดบิวต์ผมว่าเดบิวต์เพลงเนี้ยปังนะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเรียบร้อยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะจ๊ะอยากให้ผมทำ react อะไรนะผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมแล้ววันพรุ่งนี้วันที่17เพลง Black Mamba ก็จะปล่อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไป รอรับชมกันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมาทำ reaction เช่นเคยนะครับผมมาดูความปังของ สาวๆวง aespa นะครับผมนะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย